สนใจพี่บีเขาบอกว่าถ้าเราเห็นการทำทุจริตในองค์กร ทั้งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเราและไม่เกี่ยวข้องกับเราอะครับ
กำลังจะขึ้น
เราควรจะทำอย่างไรไม่สนใจแจ้งให้ตรวจสอบหรือออกจากงานแล้ววางใจยังไงดีคะ อืม
ปัญหาอีกหนึ่งอีกหนึ่งปัญหาโลกแตก
อืมครับ
เอางี้ก่อนเรา
อันแรกๆแล้วกัน
อ่ะเราแยกเป็นสามส่วนเลยก็ได้อ่ะถ้า
อ่ะครับ
ครับ
เราอยากเอาไปพัฒนาให้ตรงกับศีลสมาธิปัญญาเลย
ผม
เอาทีละส่วน
หนึ่ง
หนึ่งก่อน เรื่องศีลก่อน เราจะปรับพฤติกรรมของเรายังไง
ศีล ปรับพฤติกรรม
อย่างเงี้ยเนาะกับเรื่องนี้
อืม
รู้ว่าองค์กรทุจริตรู้กับว่าเจ้านายทุจริตนู่นนี่นั่น
ครับ
พฤติกรรมเราควรทำไงล่ะ เรารู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำใช่ไหม
อืม
อืม
เออ รู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดใช่ไหม
อืม
อ่ะจัดการนะ
อืม
อืม
เออแม้กระทั่งเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ตรง
อืม
เอ่อ กาลเทศะก็อย่าพูดอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เป็นต้นเนาะปรับเปลี่ยน
ทำตามอัตภาพ
ใช่ ก็ดูว่าพฤติกรรมเราควรทำอะไรไม่ควรทำก่อน นี่คือเรื่องศีลเนี่ยการพัฒนาจิตใจทำไงล่ะ เราจะวางจิตวางใจเรายังไงอ่ะ ไม่ให้มันกระเพื่อมให้มันรู้สึกว่าแบบอืมมึงเอออย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ถูกป่ะ แล้วมันก็ทำงานได้ทุกใจ มันก็ทำไม่ได้ เพราะนั้น
อืม
ลองพิจารณาคำนี้ว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะอยู่ในองค์กร เป็นไปได้ไหมก่อนนะ ไม่ได้บอกให้เป็นไปได้นะ แต่ลองคิดดูว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราจะอยู่ในที่ที่มันเป็นไม่ดีอ่ะ หรืออาชีพไม่สุจริต แต่มันเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำงานได้ด้วยจิตว่าง
อืม
ว่างจากการยึดมั่นถือมั่น
อืม
ว่างจากการเป็นตัวเป็นตน ว่างจากอันนี้เป็นของเราไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ย ถ้ามันว่างได้ก็ทำ
อืม
คือว่างไม่ได้ก็ก็ไม่ควร
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เลย เนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ยากนิดนึง
อืม
และสุดท้ายในข้อของปัญญา เรามีความเข้าใจรู้เห็นตามความเป็นจริงไหม
อืม
มีการพิจารณายังไงว่าคนคนนั้นคือใครอะไรตกลงเนี่ย การที่เราบอกว่าองค์กรไม่ดีหรือทุจริตนู่นนั่นมันเกิดจากที่ใจเราอะไปมองหรือไปตัดสินเขาหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม
ให้ดูก่อนว่าตกลงเราไปตัดสินเขาหรือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว หรือตัวเราเองมันไม่ฟิตอินเพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่น หรือเขามีเขามีเหตุและปัจจัยอะไรบางอย่างที่เขาต้องทำอย่างนั้นหรือเปล่า ไปดูก่อน อย่าเพิ่งตัดสิน
อืม
ดูก่อนว่าเออปรากฏว่าเออมันเป็นเพราะอย่างนี้ก็ว่าไป มันเป็นเพราะระบบหรือมันเป็นเพราะตัวบุคคล
อืม
ถ้าตัวบุคคลไม่ดี เราต้องมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเขาก่อน คือมีความเข้าใจก่อนว่าเราไม่เหมือนกันไปบังคับขู่เข็ญให้เขาเปลี่ยนเป็นอย่างเราก็ไม่ได้
อืม
ดูซิว่าในเมื่อบังคับไม่ได้เป็นเจ้านายอีกต่างหากเราก็ปรับตัวเองดิ
อืม
ปรับไม่ได้ แล้วมันมันเราไปเช็คดูแล้วปัญญาเราเช็คดูแล้วว่าเออมันไม่ดีจริงอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันไม่ดีจริงแล้วเราก็กำลังไปรับใช้ในสิ่งที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยอยู่ทำไมล่ะครับ
อืมก็ออก
อืม
อืม
มาเลย
ใช่ไหม
ครับ
เออก็พิจารณาไปเรื่อยๆค่อยๆดูก่อนเนาะอย่าเพิ่งแบบเจอปุ๊บเร็วปุ๊บตัดสินปึ้งเครียด
อืม
อืม
เลยคราวนี้เครียดอยู่ไม่ได้ละใช่ไหมศีลเราเป็นยังไงมีความเป็นปกติไหมนะเราดูกับพฤติกรรมเราคืออะไรจิตใจเรามันไปยึดโยงไปเกาะเกี่ยวไปนู่นนี่นั่นอะไรเขาหรือเปล่ามีตัณหากับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าใช่ไหมแล้วมีปัญญาความเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่ไปตัดสินเขาได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็ว่าไปค่อยๆทีละส่วนทีละส่วน
มันเหมือนว่าพอเจอเรื่องราวอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าเราไปพิจารณาว่าแบบองค์กรเป็นไงเอาพิจารณาตัวเราเองก่อน
ตัวเองก่อน
อ่าดูตัวเองก่อนว่าเราอ่ะรู้สึกยังไงแล้วค่อยๆคิดไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องแบบเห็นปุ๊บแล้วตัดสินทันที
อืม อ่า
ใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่สายไปใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่สายเป็นเดือนยังไม่สายเลย
อืม อืม
บางทีลองดูก่อนอะไรเงี้ยบางทีอาจจะรู้อะไรบางอย่างหรือเปล่าเรายังไม่รู้ไง
ค่อยๆคิด มากขึ้นอืม
เออ
ครับผม
อืม